ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพนาทีเจ้าหน้าที่บุกจับผู้ต้องหา2หมายจับคาห้องพักโรงแรมงานนี้หนีขึ้นไปมุดหัวอยู่บนฝ้าเพดานใต้หลังคาเลยครับไปดูภาพช็อตสำคัญบางช่วงบางตอนกันก่อนแล้วมาฟังรายละเอียดตอนท้ายกันครับ
เปิดตูนะครับ เปิดตูนะครับ
เปิดตูสิครับ นี่โลวิธีจะมีคนกลับ
เป็นร้อนเป็นร้อน
ตัวเดียวนะ
ลกมาก่อนหลัง กาเลยกาเลย กาเลยโอ้เปิดตู้โอ้ไป เปิดตู้ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น โอ้ยยกมือยกมือไอ้เรายกมือยกมือขึ้น ยกมือขึ้นออกไปออกไปออกไปออกมาดิ เราต่างล่างแหล่ต่างล่างไปกันต่างล่าง
ไปก่อนไปก่อนไปดูครับดูก่อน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 
ไปพี่ต่างล่างไปกัน
โอ้ ลงมาดีที่สุดแล้วน้อง เชื่อตา
เคลียร์ห้องก่อนเคลียร์ห้องก่อน อย่างไร เอาโจ้
ดูดีก่อนดูดีก่อน โอ้ดีเกีย โอ้ดีเกียยังครับ โอเค
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 9 ส่วนที่กำลังกับชุดสืบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังและก็ชุดสืบสวนสภ.เคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเข้าไปปิดล้อมภายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังเพื่อจับกลุ่มนายอเนกพงษ์ชำนินวลอายุ 35 ปีหรือว่าโอครับเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายสำคัญที่มีหมายจับติดตัว2หมายทั้งหมายจับของศาลจังหวัดเวียงสะ คดีจำหน่ายยาเสพติดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับและก็หมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีคดีความผิดต่อชีวิตและก็ความผิดพรบอาวุธปืนเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมปีนี้เหมือนกันครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามสืบสวนติดตามตัวนายอเนกพงศ์หรือว่าโอมาอย่างต่อเนื่อง และก็ล่าสุดพบว่ามาเปิดห้องพักของโรงแรมแห่งนี้ครับ โดยเปิดพร้อมกัน 2 ห้อง เจ้าหน้าที่จึงเข้าปิดล้อมจับกุมโดยพบว่าพักอยู่ในห้องพักหมายเลข 8309 แล้วก็ได้ยินเสียงสไลด์ปืนด้วยครับ เอาล่ะสิครับงานนี้ เดือดแน่ครับเดือดแน่ แต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปครับ ก็พบเพียงแฟนสาวอยู่ภายในห้องนะครับ พอถามก็ไม่ยอมบอกว่าโออยู่ไหน แต่ว่าเจ้าหน้าที่พบพิรุธเพราะว่ามันมีเศษฝ้าเพดานตกอยู่ที่พื้นครับ จึงเปิดฝ้าเพดานออกมาปรากฏว่าพบตัวนายอเนกพงศ์ปีนขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดานใต้หลังคาครับ ทีแรกขัดขืนไม่ยอมลงมาตามภาพนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายก็ยอมลงมาแล้วก็จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ โดยไม่มีความสูญเสีย หรือว่าเหตุรุนแรงบานปลายนะครับ การจับกลุ่มครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ยึดอาวุธปืน 9 มม 1 กระบอก กระสุน 9 มม 29 นัด รถเก๋ง 3 คัน สร้อยคอ 3 เส้นแหวน 1 วง โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องนะครับ ปิดฉากผู้ต้องหา 2 หมายจับคนสำคัญได้อีก 1 คนครับ และก็ส่งตัวดำเนินคดีตามหมายจับทั้ง 2 หมาย
เออลงมาได้
สู้ไม่ได้แล้วมึงตายเลย
เออลงมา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 
ลงมาเลย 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 โดนลงไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ็กข้างในเลยเอ็ก
เดี๋ยวเอา
ข้าพื้น
ว่าผมมีปืนเขารู้มาแล้วเขาซื้อมาแล้วใช่ไหม นะ ปืนขึ้นล่ำไหมเมื่อกี้ ขึ้นล่ำ ขึ้นล่ำไหม ขึ้นไหม เคย จับตามไม้นี่มั้งไหม
ไม่ได้เนี่ย ไอ้คดียาก
คดียาเคยทุกตำรวจจับมาไหมไม้ดีนะ เป็นคนเดียวกับไม้นี่นะน้องเป็นคนเดียวนะเจอตรงนะ